สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .5 ในหน้าที่ 64 เป็นข้อที่ 3 นะคะ ประกอบด้วย 5 ข้อย่อย วันนี้เราจะมาเรียงคำตามพจนานุกรมกันค่ะ เรื่องการเรียงคำตามพจนานุกรมใครยังไม่เข้าใจตรงไหนไหม สามารถสอบถามได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันดูก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วง่ายมากไม่มีอะไรยากนะคะ ดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการเรียงคำตามพจนานุกรม ทุกคนต้องท่องไว้เลยนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ โอเคนะ โอเค ต้องจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้นะคะ ทีนี้กลับมาข้อที่1ใหม่ มีคำว่าอะไรบ้างคะ ชาวจัดสรรกังขาเจือจุนและคติยา ไม่ต้องไปดูอะไรเยอะแยะมากมาย ดูพยัญชนะต้นอย่างเดียวพอ พยัญชนะต้นตอบให้พี่หน่อยมีอะไรบ้าง มีชอช้าง มีจอจานกอไก่ จอจาน จอจานนะคะ แล้วก็ขอไข่นะคะ โอเคดูแล้วตัวอะไรมาเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆ ดูแค่พยัญชนะต้นก่อน กังขามาเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆ เพราะมันคือกอไก่ค่ะ แบบนี้ ต่อไปต้องเป็นขอไข่ค่ะ คติยา ถูกไหมแล้วทีนี้เหลือเป็นจอจานกับชอช้าง ใครมาก่อนใครระหว่างจอจานกับชอช้าง เราท่องไว้ซิ เราก็จะเป็นงองู งองูอะไรเอ่ย งองูแล้วก็จอจานต่อไปใช่ไหมคะ งองูแล้วก็จอจาน แต่พี่คะจอจานมันมี2อัน แล้วจอจานไหนต้องมาก่อน ทุกคนดูข้างบนตรงนี้นะคะ มันคือสระอะถูกไหมไม้หันอากาศก็คือสระอะ แต่อันนี้มันเป็นสระเอือค่ะ ขึ้นต้นด้วยสระเอข้างหน้าแบบนี้ ทุกคนคิดว่าสระอะกับสระเอ ดูแค่ข้างหน้า ปุ๊บ สระอะกับเอ อันไหนมาก่อนเอ่ย แน่นอนมันต้องเป็นอะนะคะ เพราะฉะนั้นจัดสรรมาก่อนเจือจุนนะ ก็จะเป็นจัดสรรค่ะ จัดสรรแล้วค่อยเป็นเจือจุน สุดท้ายปิดท้ายด้วยคำว่าอะไรเอ่ย ชาวค่ะจำนวนพยางค์ไม่ได้มีผลต่อการเรียงนะคะ เห็นไหมชาวเป็นพยางค์เดียวไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่คำแรกเสมอไป ต่อไปเราไปดูกันที่ข้อที่2ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง ก็จะมีถวายพระพรใช่ไหม มีชื่นฤดี มีทวยเทพ มีประจักษ์ แล้วก็ตรัส โอเค มาดูที่พยัญชนะต้นเป็นหลักนะคะ คำแรกเลย ถวายพระพรคือถอถุง ชื่นฤดี ชอช้างนะคะ ชอช้างนะ ทวยเทพ ทอทหารแน่นอน ประจักษ์ ปอปลาค่ะ และตรัสเป็นตอเต่า โอเค เราดูซิว่าอันไหนมาเป็นอันดับหนึ่ง พยัญชนะตัวไหนมาก่อนเพื่อน พี่คะหนูท่องไม่ได้ หนูจำไม่ได้เลย หนูต้องพยายามท่องให้ได้นะคะ การที่จะทำเรียงคำตามพจนานุกรม ก็ต้องเป็นชื่นฤดีก่อนใช่ไหม เพราะว่ามันคือชอช้าง ชอช้างแล้วท่องไปค่ะ ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ อะไรต่อคะ ดอชดา ตอประตัก ทอฐาน ทอนางมณฑทอผู้เฒ่า นอนเนน ดอเด็ก ตอเต่า เอาทอถุง ทอทหารก่อนใช่ไหม ตอเต่าค่ะ ตอเต่า ตอเต่าแล้วเป็นตรัสใช่ไหม แล้วก็ตอเต่าค่ะ เป็นทอถุงก็จะเป็นถวายพระพร ตอเต่าทอถุงทอทหารค่ะก็จะเป็นทวยเทพ แบบนี้ปิดท้ายด้วยคำว่าประจักษ์ค่ะเพราะว่าประจักษ์จะมาทีหลังใช่ไหมก็จะเป็นทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาแล้ว ก็จะเป็นประจักษ์พอดีแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็จะเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะต่อไปนะคะข้อที่3พระบรมวงศ์ค่ะพระบรมวงศ์บุพกษัตริย์ภูมินะสระอีค้านไขเทวฤทธิ์ค่ะพอพานถูกไหมดูคำแรกพอพานบุพบอใบไม้ภูมิพอสำเภาค่ะค้านไขขอไข่หาเจอยังแล้วก็เทวฤทธิ์พี่คะสระเอเหรอไม่ใช่นะคือทอทหารนะคะ แล้วทำยังไงก่อน เห็นตัวแรกเลยตัวแรกขอไข่มาก่อนแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นขอไข่ขานไข่มากค่ะอันดับ1ตัดออกไปแล้วทีนี้อะไรจะมาก่อนระหว่างทอทหารพอสำเภาบอใบไม้แล้วก็พอพาน ที่แน่ๆคือพอสำเภามาทีหลังเนาะอ่ะอันที่มาเป็นอันดับที่2คือเทว ฤทธิ์ค่ะเทวฤทธิ์นั่นเองนะเป็นอันดับ2แล้วก็อันดับที่3คือบุพกษัตริย์ค่ะบอใบไม้นะต้องเป็นบอใบไม้ก่อนแล้วก็เป็นอะไรคะเป็นปอปลาพอพานฟอฟันแล้วค่อยเป็นพอสำเภาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพระบรมวงศ์ค่ะ พระบรมวงศ์ สุดท้ายคือภูมิเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะง่ายไหมง่ายๆต่อไปข้อที่4ค่ะข้อที่4ข้อนี้ หยาดเสโท ใช่ไหมพระกายานะคะรัฐพงพีแล้วก็ยุบลดูที่คำแรกก่อนหยาดเสโทมันเป็นเสียงหยาดมันเหมือนเสียงหยอเป็นเสียงยอหรือเปล่าคะไม่ใช่คือหอหีบนะหอหีบนะคะหยาดเสโทพระกายาพอพานรัฐค่ะรัฐรอเรือพงพีพอพานอีกแล้วยอยักษ์ยุบลนะคะแล้วคำไหนต้องมาก่อนจากที่เราดูที่แน่ๆเลยคือหอหีบอยู่สุดท้ายถูกไหมคะ ที่แน่ๆคือหอหีบอยู่สุดท้ายแล้วคำแรกเลยจะเป็นพอพานค่ะเพราะจากที่ดูอยู่เนี่ยมันเป็นรอเรือมันเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยใช่ไหมมาที่หลังพอพานนะคะแล้วพอพานเนี่ยพอพานมันมีซ้ำกัน2ตัวก็ต้องไปดูตัวที่2ระหว่างพระกายาที่ตัวที่2คือรอเรือกับพงพีค่ะตัวที่2คืององู ทุกคนตอบหน่อยว่ารอเรือกับงองูอันไหนมาก่อนกันมันต้องเป็นงองูมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพงพีจะมาก่อนค่ะ พงพีเป็นพอพานแล้วเป็นงองูมาก่อนส่วนพระกายาที่เป็นพอพานแล้วเป็นรอเรือเนี่ยมาทีหลัง แบบนี้เสร็จแล้วตามด้วยอะไรล่ะคะระหว่างรอเรือกับยอยักษ์เราก็ท่องไปมันจะเป็นพอสำเภามอม้ายอยักษ์ก่อนใช่ไหม ยอยักษ์แล้วค่อยเป็นรอเรือลอลิงนะคะวอแหวนสอสลาสอชีสอเสือหอหีบหยาดเสโทนั่นเองนะคะ แบบนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อที่ข้อสุดท้ายนะคะ ไปกันต่อที่ข้อสุดท้าย แล้วก็จะเห็นว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อ่านก่อน สารพัน ประชาราษฎร์ พระภูวดล มหาชน แล้วก็พยานนะคะอ่ะ เลือกมาดูที่ตัวข้างหน้าสุด สารพันสอเสือ ประชาราษฎร์ปอปลาค่ะ พระภูวดลพอพาน มหาชนมอมาและพอพานกลับมาอีกแล้ว ซ้ำกันอีกแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะคำแรกคืออะไรเอ่ย คำแรกคือคำว่าประชาราษฎร์ค่ะ ปอปลา กว่าสายตาดูแล้ว ปอปลาเนี่ยแหละมาก่อนเพื่อนแน่นอนใช่ไหม มาก่อนเพื่อนแน่นอนนะคะ ก็จะตอบเป็นประชาราษฎร์ ทีนี้ต่อจากปอปลามันจะเป็นอะไร ผอผึ้งฝอฝา แล้วก็จะเป็นพอพานใช่ไหม พอพานคราวนี้กลับมาดูอีกทีค่ะ มันมีซ้ำกันอีกแล้วระหว่างพระภูวดลกับพยาน ก็ดูค่ะว่าพอพานรอเรือในพระภูวดลใช่ไหม ตัวที่สองของพยานคืออะไรเอ่ย ยอยักษ์ อย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าการที่เป็นรอเรือกับยอยักษ์อะไรจะมาก่อนกัน ดูจากข้างบนเลยยุบลมาก่อนรัฐใช่ไหม เพราะฉะนั้นยอยักษ์ในคำว่าพยานเนี่ยมันจะมาก่อนรอเรือนะคะ คำที่สองก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย ก็ต้องเป็นพยานสิใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นพอพานยอยักษ์นะคะ ส่วนคำที่3จะเป็นพระภูวดล เพราะว่าเป็นพอพานแล้วก็รอเรือนะคะ เรียงกันแบบนี้ อย่าลืมว่าต้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ แล้วพอพานแล้วอะไรต่อ พอสำเภาแล้วค่อยเป็นมอม้ามาค่ะ ก็จะเป็นมหาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้นสุดท้ายจริงๆเลยก็คือสอเสือค่ะ สารพันนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นคัดลายมือไม่เกี่ยวนะคะ ใครได้คัดก็อย่าลืมคัดด้วย ส่วนใครไม่ได้คัดก็ไว้รอเจอกันใหม่ในหน้าที่ 65 นะคะ บทต่อไปนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย